59 ที่นั่งของสมรภูมิด้ามขวานภาคใต้ครับกำลังกลายเป็นสมรภูมิในการสู้รบกันและจะเป็นเวทีที่ฟ้าจะฝ่าด่านน้ำเงินครับ
เขาบอกว่ามีหลายพรรคที่คาดหวังจะได้สสจากภาคใต้แต่ยังไงแล้วแต่ฮะใน59สสภาคใต้เนี่ย ฟ้ากับน้ำเงินแหละจะสู้กันหนักและจะแย่ง market share สำคัญอยู่ในสองพรรคนี้แหละครับเพราะดูจากกระแสแล้วนะประชาธิปัตย์ก็เป็นแชมป์เก่าน้ำเงินก็มาแรงเพราะฉะนั้นจับตาสนามภาคใต้59สสนี่นะต้องบอกว่าดูหลายพื้นที่แล้วเนี่ยผมว่าภาคใต้เดือดที่สุด
ครับ เดือดที่สุดครับ
เดือดที่สุด
3 ทศวรรษเศษๆครับ
ครับ
ที่พื้นที่ปลาด้ามขวานภาคใต้นะเป็นพื้นที่ที่ยึดครองโดยพรรคประชาธิปัตย์แต่เพิ่งมาไม่กี่ปี2 สมัยในการเลือกตั้งนี่แหละครับ ที่พื้นที่ภาคใต้กลายเป็นพื้นที่ยึดครองของ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชาติและพรรคพลังประชารัฐรวมถึงรวมไทยสร้างชาติ
เมื่อก่อนนี้ประชาธิปัตย์เป็นเจ้าที่เจ้าทางเลยนะให้จับตาฮะกระสุนก็หนักกระแสก็แรงพื้นที่ก็เดือดและบอกที่บอกว่าเดือดเนี่ยที่บอกว่าเป็นพื้นที่ภาคใต้นี่ถ้าดูทั้งหมดเนี่ยเดือดที่สุดเนี่ย เดือดตั้งแต่วันนี้แล้วฮะ
นี่
การท่าทีของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาดีเบตล่าสุดเนี่ยและประกาศชัดเจนว่าประชาธิปัตย์ จะไม่ร่วมรัฐบาลกับกล้าทำถ้าคนดูทั่วๆไปบอกว่าเฮ้ยทำไมรีบประกาศจังแต่จริงๆแล้วเนี่ยนั่นคือศึกการแย่งพื้นที่
ใช่
เพราะกล้าทำเนี่ยชนกับประชาธิปัตย์หลายพื้นที่เพราะถึงเวลานี้ต้องบอกให้ชัด คุณอภิสิทธิ์ชอบหลายครั้งนะบอกให้ชัดชัดๆตั้งแต่สมัยลุงตู่เลยครับ
ใช่ชัดไหมชัดไหม
ชัดไหมชัดไหมครั้งนี้เขามาชัดไหมอีกครั้งหนึ่ง ชัดว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลถ้ามีพรรคกล้าทำเข้ามาอยู่ด้วยอันนี้ก็ชัดเพื่อที่จะให้ชัดเจนเลยและให้คนตัดใจเลือกเลย ถ้าพื้นที่ชนกันเนี่ยจะเอาประชาธิปัตย์หรือเอากล้าทำ
เป็นการเบ็ดและซื้อใจคนเลยครับ
มาพร้อมกับอะไรบ้าง
แนวทางของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
นอกจากประกาศชัดไม่ร่วมกับกล้าทำแล้วมาพร้อมกับมอตโต้แคมเปญ
นี่
ประเทศไทยต้องไม่ทนความยากจนไม่ทนทุนเทาและไม่เอาคอร์รัปชัน
ไม่เอาคอร์รัปชันครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมตัดสินใจได้แล้วหนึ่งเรื่อง นะครับว่าด้วยประวัติของผู้นำแคนดิเดตนายก ที่มีประวัติในเรื่องของคดีที่ร้ายแรง และมีหลักฐานที่ปรากฏชัดว่า เข้าไปอยู่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์ที่เป็นภาพปรากฏออกมาในเรื่องของ MOU เนี่ย ผมขอพูดว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกับพรรคกล้าธรรมได้ครับ
อะไรคือเทาล่ะครับ ผมผ่านกระบวนการยุติธรรมมาทุกอย่างและพิสูจน์ตัวเองมาทุกอย่าง ไอ้คนที่ขาวขาวทั้งหลายเนี่ยนะ เบื้องหลังคุณเทาทั้งนั้นนะ เอาอย่างพรรคที่โจมตีผมทุกวันนี้ปาร์ตี้ลิสต์อะมีใครขาวบ้างอะ คนดำด้วยทั้งไปแถวนครอะหลายคนนะทั้งน้ำมันเถื่อนทั้งเกเร บ่อนการพนัน
นี่
เนี่ยแค่นี้จริงๆประกาศเป็นแนวนโยบายไปได้เลย
<laughs> จะ
ไม่ต้องซับซ้อนครับ
อ่ะ
ตอนนี้พื้นที่ที่หนักหน่วงที่สุดที่ฟ้า ต้องฝ่าด่านน้ำเงินไปได้
ครับ
สงขลาครับ
อ่ะสงขลามี3พรรคที่ต้องสู้กันหนักประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและกล้าทำนะฮะ
กล้าทำตอนนี้ได้ทีมเข้าไป ชุดใหญ่จากใครนี่นายกชายเดชอิศขาวทองและสุภาพรกำเนิดผล
เว้นวรรค
พักการทำหน้าที่ในเขต 5กับเขต6
เว้นวรรค และให้สองลูกชายเนี่ยมาสมัครในพรรคกล้าทำแทน นี่
วงวชิระขาวทองลงเขต5 แทนเดชอิศ
ครับ
บารมีขาวทองลงสมัครเขต6แทน น้องน้ำหอม
ส่วนลูกชายอีกคนลงเขต8สิงโตศักดิ์สิทธิ์ขาวทองในนามพรรคประชาธิปัตย์ ทำไมถึงเขาแยกกัน ลูกสองคนลงกล้าทำอีกหนึ่งคนลงประชาธิปัตย์เนื่องจากว่าสิงโตศักดิ์สิทธิ์ขาวทองเนี่ยเขาประกาศไว้ก่อนตั้งก่อนหน้านี้แล้วว่าจะลงประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาประวัติศาสตร์เขาสำคัญไงเพราะเดี๋ยวเส้นทางการเมืองอีกไกล
ครับ ว่า อ้าวใช่ใช่ใช่ ใช่
มาดูสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งบ้านใหญ่แตกพี่วี
แตกไหม
แตกครับ
นี่ตระกูลเดียวกันอยู่คนละพรรคก็มีนะ
ใช่ครับบ้านใหญ่แตกครับและแตกรอบนี้แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงครับ
ครับ
มาดูนะครับนี่บ้านใหญ่กาญจนะปโสและทีมจะยกทีมทั้งแผงเนี่ยเข้าไปที่ภูมิใจไทย
เออ
เหมือนกับลูกหมียกชุมพรเข้าภูมิใจไทยยังไงอย่างนั้นล่ะ
เออ
แต่ภูมิใจไทยบอกว่าไม่เอายกแผงครับ
เออ
ไม่เอายกแผงครับ
ทำให้ลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยนะดร.
ดร.
จ๋า
จ๋าเนี่ย
ต้องไปอยู่ ไทยรวมพลัง
นี่ แต่บารมีป้าโสยังช่วยขยับดูแลหลายเขตเขต2พิพิธรัตนรักษ์จาก นี่รวมไทยสร้างชาติไปอยู่ภูมิใจไทย
ไป ครับ
ทีมป้าโสส่งสุธรรมสางทองเนี่ยเข้าไปสู้
อืม
นะอีกพื้นที่หนึ่งนี่กล้าทำก็ส่งพลวิภูเกลี้ยงกมลเข้าไปสู้เขต3ดร.จ๋า
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าน่าจะนอนมา
ครับ
นะครับน่าจะนอนมาเขต4พันศักดิ์บุญแทน
ครับ
ไปอยู่ภูมิใจไทยเห็นไหมภูมิใจไทยจะแซงเข้าไปหมดแล้ว เขต5สสเมธ
ครับ
คู่แข่งคือยานิกาเมืองนอนเนี่ยเป็นเลขาของดร.จ๋า
อืม ครับ
เขต6พิชัยชมพูพล ไปภูมิใจไทยครับพี่วีดูเห็นไหม
เขต7ธานินนวลวัดลงภูมิใจไทยป้าโสสนับสนุนบวกกับเลขาขิงคู่ต่อสู้คือ
คู่ต่อสู้จะเป็นใคร
กำนันพงศักดิ์จ่าแก้ว
นี่
ลงกล้าทำใช่ไหม
กล้าทำมาดูอีกพื้นที่หนึ่ง
พัทลุงก็เดือดฮะ
โอ้เดือดเลือดพล่านที่สุด
ครับ
พัทลุงวัดบารมีนายแม่ครับ
นู่นนายแม่อยู่นู่น
นายแม่อยู่นี่ และ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการปฏิบัติการเพื่อนพี่วีครับ โน่นฝั่งโน้น นฤทธิ์ขำนุรักษ์ครับ
นุ่งกับเพื่อนผม เพื่อนผมหมดแหละ
ภูมิใจไทย เขตหนึ่ง เป็นพื้นที่เดิมของสุพัชรีธรรมเพชร จากประชาธิปัตย์ตอนนี้สุพัชรีย้ายไปไหน
ครับ
กล้าทำครับ แข่งกับใครภูมิใจไทยเปิดตัวเลยผู้การจุนครับ
ครับ
มือขวาของ โกเกียพิพัฒน์รัชกิจประการครับอดีตผอ.องค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษครับ นี่ผู้การจุน
ครับ
เขต2รวมไทยสร้างชาติเผชิญหน้ากับภูมิใจไทยนิติศักดิ์ธรรมเพชร
และ
ที่เดียว
เมื่อวานเนี่ยเปิดตัวแล้วนะเซอร์ไพรส์มากนะ นิติศักดิ์ธรรมเสถียรพี่เดียวเนี่ยไปอยู่เพื่อไทยฮะ
เดิมที่รวมไทยสร้างชาติครับ
ครับ
พี่เดียวไม่มีหมุดหมายตอนนี้ธรรมเพชรทายาทธรรมเพชรย้ายไปเพื่อไทยอยู่ภายใต้ปีกของนี่พระอาทิตย์ซันนี่
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจโอ้โหนี่แน่นนะเพราะว่าจับตาเนี่ยเขตเนี้ยเพื่อไทยจะปักได้ไหมแต่ก็เหนื่อยนะ
แน่น และสู้กับใครครับ
ครับ
สู้กับคู่แข่งเก่าคือวรส เทิดวีรพงศ์ทายาทของฉลองเทิดวีรพงศ์จากพรรคภูมิใจไทยที่ถูกตัดสิทธิ์ไปรอบที่แล้ววรสพ่ายนิติศักดิ์พี่เดียวไป1,000 คะแนนพี่วี1,000 คะแนนครับ
ครับ
คู่นี้สูสีเขต3
หวายล่มดำคำนุรัตน์นี่ลูกของคุณนฤทธิ์นะ
ไม่ลงครับพรรค เนี่ย
ขึ้นปฏิริษ
ขึ้นปฏิริษีภูมิใจไทยส่งเขมพลอุ้ยตยกุล
ครับ
ไปแข่งกับใครครับแข่งกับประชาธิปัตย์ที่ไปเอาทายาทกำนันตุ้ยเพชรตีบ
คำนั้น
เนี่ย
<laughs> คู่นี้มัน
พันธการเพชรตีบเนี่ยคู่นี้ ดุเดือด
นครศรี
สนามนครศรีก็มันว่ากันว่ารอบนี้ประชาธิปัตย์ มุ่งหมายที่จะได้ 3-4 เก้าอี้แต่ที่เหลือ ภูมิใจไทยและกล้าทำจะกวาดพื้นที่นครครับ
ใช่ไหม
พี่วีดูเดี๋ยวตอนนี้สสเดิม5คนย้ายเข้าไปอยู่ภูมิใจไทยหมดเลย ทั้งจากประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเหลือประชาธิปัตย์ที่ปักหลักในพื้นที่อยู่3คน
ในเครือข่ายเดชเดโช
ในเครือข่ายเดชเดโชและตอนนี้ คุณแม่ กนกพรเดชเดโชจะลงเขต4เพิ่มอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ไปสู้กันกับกล้าทำและภูมิใจไทยครับ
ชุมพรเมื่อก่อนเป็นถิ่นของรวมไทยสร้างชาตินะลูกช้างลูกหมีลูกอะไรแล้วแต่คือเขาเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จครับ
แต่ตอนนี้ย้ายมารวมภูมิใจไทย
นี่
ครับ
ชุมพร3คนเดิมทีจะย้ายไปภูมิใจไทยแต่แพ้แตกซะหนึ่งกลางทางนั่นคือ
กลางทาง
สันแซ่ตั้ง
ไปกล้าทำ
ย้ายไปกล้าทำ
ครับ
นะตอนนี้ ทีมลูกหมี
ครับ
ส่งกิติศักดิ์พรหมรัตน์รองนายกอบจ.ลงมาประดาบกับสันแซ่ตั้ง
<laughs>
ลุ่มกินโต๊ะสัน
เออ
อิสระพงษ์มากอำไพ ย้ายเข้าไป ไปสู้กับใคร
ครับ
สู้กับนี่สลาวุธอ่อนละไม
อืม
นะครับลูกของพรมาลัยไง
ครับ
นะครับเวที ชุมพรสู้กันระหว่างสองค่าย
ครับ คือ
ลูกหมี ฟัดพ่อมาร์ค
<laughs> มาภูเก็ตซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกภูเก็ตเป็นพื้นที่ส้มฮะ เพราะเขากวาดครับ
รอบนี้ให้ดูดีๆนะเขาบอกว่าส้มจะหายครับที่ภูเก็ตครับ
ครับ ครับ
ส้มจะหายและจะถูกสอย โดยสองทีมคือประชาธิปัตย์ กับภูมิใจไทยครับ
เออ
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะ
ส้มส่งคนเดิมไหม
ส้มสามเขตส่งคนเดิม
เออ
ค่ายน้ำเงินจัดเต็มเลย
เออ
ส่งพลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์
อ่า
จากประชาธิปัตย์เดิมมาที่ลาออกส่งธนุกรกี่สิ้นไอ้นี่ทายาทกำนันเปลี่ยนกี่สิ้น
ครับ
แห่งป่าตองเจ้าพ่อป่าตอง วิวัฒน์จินดาพลไอ้นี่ตระกูลใหญ่ในภูเก็ตครับ
โอ้จินดาพลทายาทการเมืองอยู่แล้ว ถูกต้อง
สีฟ้า
อืม
ส่งสมเกียรติจิระอมรรัตน์
ครับ
ส่งอรุณโสรสและส่งอนุภาพเวชนิตสนองรองนายกอบจ.ภูเก็ตทีมใคร ทีม เลวัตหยัดได้ครับขึ้นได้
เพราะฉะนั้นก็มีส้มน้ำเงินฟ้าส่วนอันนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่นั่นเป็นผู้สมัครแต่ละพรรคส่ง
กันนั่นได้ลุ้นไหม
ไม่ค่อยได้ลุ้นอ่ะ
ก็อยู่ตรงนู้นนะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยสู้กันตรงเนี้ย นี่ภูเก็ตเกมจะเปลี่ยนครับ
กระบี่ล่ะซึ่งเป็นถิ่นของภูมิใจไทยเดิม
นี่ยกไม่ยก
ยกไม่ยก
ยกไม่ยกถูกท้าทายจากใครประชาชนครับ พื้นที่นี้เดิมภูมิใจไทย
ครับ
ยึดหมดเลยนะ ยึดทั้งชุดเลยเนี่ยเขต
หนึ่ง
กิติธรกุลธีรเดชตั้งมั่นก่อกิจสลิดพงษ์เกี่ยวข้อง
เนี่ยยึด
แต่ตอนนี้ ธนวัฒน์ภูเก้าล้วนทายาทใหญ่เป็นนายทุนประชาธิปัตย์มายาวนาน
นี่ ครับ
ย้ายค่ายไปอยู่สีส้มลงชิงแข่งกับกิติธรกุล
เอาละสิ กระแสมีกระสุนก็มี
ใช่
ลองดูว่าเขตหนึ่งนี้จะเดือดไหมเขตสอง
เหลือพิมรพีพันวิชาติกุล
ลูกสาวของคุณพิเชษใช่ไหม
ใช่
ครับ
และเขต3สาครเกี่ยวข้องลูกพี่ลูกน้องกับสลิดพงษ์เนี่ย ไปแข่งกัน
<laughs>
ประชาธิปัตย์ก็ไปฟัดกับภูมิใจไทยครับ
ครับ
เราไม่พูดถึงสนามสงขลาที่ตอนนี้ภูมิใจไทยโดยนิพนธ์บุญญาณมณีและลูกชาย
นี่ ครับ
จัดทัพเขาประกาศลั่นกัน5 5 5 5คือ5ที่นั่งแล้วประชาธิปัตย์จะเหลืออะไรอ่ะ
โอ้ต้องดูนะแต่ถ้าดูความเป็นขุนพลที่อยู่ข้างกายนะคุณพิสิทธิ์เนี่ยขุนพลจริงๆขุนพลเหล่านี้คือขุนพลของคุณพิสิทธิ์มาก่อนแต่ตอนนี้มาอยู่กับ ภูมิใจไทย
พี่วีประชาธิปัตย์เคยมีแม่ทัพที่ภาคใต้หลายคน
ครับ โอ้นะไล่ที่เปียวไล่สิ
ปัจจุบันหาแม่ทัพภาคใต้ไม่ได้สักคนหนึ่งนอกจากชัยชนะเดชเดโช
นี่นายกชายก็ย้ายไป
ไม่อยู่
ยุติทางการเว้นวรรคไปคุณนิพนธ์
คุณชวนก็ไม่ใช่แม่ทัพ
คุณชวนไม่ใช่คุณสุเทพก็ไม่อยู่แล้วเมื่อก่
คุณบัญญัติก็ไม่ใช่แม่ทัพ
อนคุณสุเทพใช่ไหม
คุณไตรรงค์ก็ไม่ใช่แม่ทัพ คุณจะหาที่ไหนคุณนิพนธ์ที่จะเป็นแม่ทัพก็ขยับไปอยู่น้ำเงิน
ย้ายไปแล้ว
โอ้โห
<laughs> ส่วนไอ้นั้นคือแม่ทัพของประชาธิปัตย์ในภาคใต้ยังมีปัญหาอยู่